เที่ยวบนยอดดอยอินทนนท์กันบ้างนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนแต่ว่าอากาศบนดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ก็ สดใสแล้วก็สดชื่นไม่แพ้หน้าหนาวเลยนะครับพระอาทิตย์ขึ้นทอแสงสีทองตัดกับท้องฟ้าสีครามอย่างประทับใจเลยครับ สภาพอุณหภูมิบนยอดดอยอินทนนท์เช้าวันนี้อากาศเย็นสบายสดชื่นไม่หนาวจนเกินไปเหมือนหน้าหนาวนะครับโดยยอดดอยอุณหภูมิอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสจุดชมวิวกิ่วแม่ปานอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสและที่ทำการอุทยานอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียสอากาศก็กำลังเย็นสบายๆนะครับท่ามกลางฤดูฝนนักท่องเที่ยวที่นิยมสัมผัสอากาศเย็นๆก็สามารถขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าเนี่ยก็จะทอแสงสีทองตัดกับท้องฟ้าสีครามนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเมฆสีขาวลอยละล่องขึ้นมาเหนือท้องฟ้าอย่างสวยงามท่ามกลางท้องฟ้าที่เปิดโล่งพร้อมชมป่าพันไม้เขียวขจีของดอยอินทนนท์นะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปสูดบรรยากาศที่ดอยอินทนนท์จำนวน 1,114 คนค่ะ เป็นคนไทย 235 คน แล้วก็ต่างชาติเนี่ยเยอะเหมือนกันนะคะ 879 คนค่ะ พาหนะรวม 258 คันค่ะ ส่วนใหญ่บอกว่าขึ้นมาเที่ยวยอดดอยอินทนนท์ในช่วงหน้าฝนสะดวกสบายไม่ต้องแออัดเหมือนช่วงหน้าหนาว
อืม ครับ
ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะคะ
แต่ว่าก็ แต่ว่าก็สดชื่นเหมือนกันเลยเย็นสบายนะครับเพราะว่าอินทนนท์เนี่ย